ขอบคุณทุกทีมนะคะที่ส่งผลงานเข้าประกวด แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการทำคลิปมานำเสนอมากเลย เพราะว่าทุกทีมเนี่ยไม่ได้บอกแค่ว่ามีเครื่องมืออะไรบ้าง แต่แสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยใช้ในงานของตัวเองยังไง ในฐานะตัวเองที่เป็นกรรมการเนี่ยก็ยังได้ไอเดียที่นำจะจะนำไปใช้ต่อได้นะคะ ขอบคุณทุกทีมจริงๆค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นกรรมการตัดสินกิจกรรม เอ ไอ ของ HRD นะก็จริงๆอยากจะ อยากจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เอ ไอ ในการทำงานนะคะว่า ในปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ ในการทำงานเนี่ยมันก็ช่วยเราได้มากขึ้นนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยได้ใช้ เอ ไอ มาก็ประมาณปีหนึ่งแล้วครั้งแรกเนี่ยอาจารย์ บุญเจริญ สิรินวกุลเนี่ยมาบอกว่าฝน เนี่ยถ้าจะทำ forecasting อยากใช้ลองใช้ ChatGPT ซึ่งตอนนั้นก็มีโจทย์ของเราเองว่ามีเพนของเราอยู่เนี่ยว่าเอ๊ะเราจะวิเคราะห์ข้อมูลยังไงซึ่งพอมาได้ลองใช้แล้วมัน Amazing มากในตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วนะคะ Amazing ที่ว่ามันสามารถที่จะช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลซึ่ง หรือช่วยแนะนำเราเลยว่าสูตรมันต้องเป็นยังไง ในการคำนวณอย่างเงี้ยค่ะก็ Amazing จุดหนึ่งนะวันนั้นนะคะแต่วันนี้นะคะ ยิ่ง Amazing หนัก คือ หลายค่ายที่ที่ที่ generate ออกมาเนี่ย มันช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยดีขึ้นมาก อยากแชร์ประสบการณ์ Amazing อันหนึ่งก็คือว่า ของ Gemini นะ มันสามารถที่จะ ทำพอดแคสต์ จากไฟล์ PowerPoint ที่เราทำเนี่ยสามารถที่จะทำพอดแคสต์แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นหรือให้ความคิดเชิงวิเคราะห์ข้อมูลได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะ encourage ให้ทุกคนเนี่ยเอา เอ ไอ มาใช้ในการทำงานก็มันจะช่วยให้เรามีบัดดี้ซึ่งก็กลายเป็น เพื่อนคู่คิดของเราได้ ก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งค่ะก็อยากจะเชิญชวนค่ะ ทั้งห้าทีม น้องๆที่ทำมานะคะก็มี มีไอเดียแล้วก็ได้ทดลองจริงในการทำงานโดยใช้ เอ ไอ แล้วก็คิดว่า หลายคนเนี่ยก็เป็นผู้กล้าที่จะมาลองแชร์ลิงแลกเปลี่ยนซึ่งคิดว่าถ้าเราสามารถ เป็นจุดเล็กๆที่เป็นเป็นผู้กล้าที่สร้างการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ก็อยากให้กำลังใจว่า ให้ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงต่อไปนี่ค่ะขอบคุณค่ะ
Record ค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆทีมนะครับที่ได้ส่งผลงานเข้ามาร่วมในการประยุกต์ใช้นะครับ เอ ไอ ในการปฏิบัติงานของแต่ละทีมนะครับ พวกเราคงรู้แล้วว่า เอ ไอ เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตและการทำงาน เพราะฉะนั้น เอ่อ เรา รู้วิธีการใช้งานแต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้รู้ถึงข้อจำกัดของ เอ ไอ ที่จะสามารถช่วยพวกเราได้เท่าไหร่ ความสำคัญคือพวกเราต้องรู้ว่าเราจะสั่งงาน เอ ไอ อย่างไรใช้ตรงไหนและเราตัวเราเองจะมีส่วนร่วมในการทำงานคู่กับ เอ ไอ ตรงไหนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังว่า เอ ไอ จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้พวกเราทำงานได้ดีขึ้นในทุกๆวันครับ